สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน ทำกับข้าว จะต้มปลาจ้ะ จอยก็ได้เอาปลาออกมาจากช่องแช่แข็งแล้วนะคะ ออกมาจอยก็หั่นละ ก็เลยจะมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูนี่แหละ ตั้งกระทะละ จอยจะไอ้นี่ เอาต้นหอมใส่ด้วย เราทำอะไรได้ก็ทำจ้ะนะ จอยทำอะไรได้ช่วงนี้จอยก็ทำ นั่งเขย่งขา เดี๋ยวจะเอาหมอนวาง แล้วก็จะพักเท้าสักหน่อย เท้าเอาลงนานก็ปวดนะทุกคน มันหน่วงอะ เอาเท้าลงนานก็หน่วงนะคะ ต้องแบบว่าห้อยเอาไว้เนี่ย เราไม่ได้เอาเท้าวางกับพื้นนะ เพราะบางท่านก็ไม่เข้าใจไง ต้องอธิบายเอาไว้ บางท่านก็บอกว่าอย่าเอาเท้าลงพื้นนะ ไอ้นู่นไอ้นั่นไอ้นี่ ต้องบอกว่าทุกคลิปจ้ะ เนอะ บางท่านก็เพิ่งเข้ามาดู เขาก็ไม่รู้นั่นแหละทุกคน เออ เขาก็ไม่รู้ ยืนนานก็เมื่อย เพราะมันต้องเขย่งขา <laughs> มันเขย่งขา มันก็เมื่อย อันนี้ลงล้างก่อน บางท่านก็คงจะว่าทำไมไม่ให้พี่แอนดี้ทำ เขาทำไม่เป็นหรอกจ้ะเมนูพวกเนี้ย ถ้าทำเป็นจอยคงไม่มานั่งทำเนาะทุกคนเนาะ ถ้าเขาทำเป็นขนาดนั้นจอยคงไม่ต้องมานั่งทำเองอะ เขาก็ทำเมนูอะไรที่เขาพอทำได้ง่ายๆของเขานั่นแหละจ้ะ บางอย่าง บางอย่าง ไม่ทุกอย่าง ก็จะทำง่ายๆ สไตล์จอย ติ๊ดๆๆ นี่ไม่ใช่อะไรนะ จอยเพิ่งอบหมู หมูที่ทำเมื่อวานอะนะ อบหมูในแอร์ฟราย เพราะว่าหมูที่จอยทำเมื่อวาน หมูแดดเดียวอะทุกคน อยู่บ้านเฉยๆก็ตอดทำคลิปด้วยจ้ะทุกคน อย่าปล่อยให้เวลามันผ่านไป ทำอะไรทำได้ก็ทำ บางท่านก็มาในแฟนเพจบอกว่า ขนาดข้อเท้าหักยังทำคลิปเนาะ ข้อเท้าก็ส่วนข้อเท้า แต่ทำคลิปก็แค่ตั้งกล้อง ไม่ได้มานั่งจับกล้องทุกตลอดเวลาจ้ะ ตั้งกล้องอยู่ตรงนั้นน่ะ ทำคลิปมันก็ไม่ได้ถึง 20 นาทีทุกคนนะ แค่อัปเดตความเคลื่อนไหวนิดๆหน่อยๆ อันนี้ไอ้ผงต้มยำตราโลโบนะทุกคนนะ เราก็จะใส่เกลือจ้ะ เกลือทะเล ใส่เกลือทะเลลงไป จอยก็หั่นปลาแล้วแหละ เพราะว่าตัวมันใหญ่เกิน หั่นเป็นสองท่อน ตัวละสองท่อน ผงชูรสจ้ะ ใส่ลงไป มีข่าตะไคร้ใบมะกรูด ก็หอมแดงจ้ะ หอมแดงเล็กไม่มีก็ใส่หอมแดงใหญ่ อันนี้ข่าค่ะ ข่าสดแช่ช่องแข็งเอาไว้ หอมนี่จอยก็ได้ผ่าเอาไว้แล้ว มันจะได้หวานๆ นะคะ จอยใส่ผงชูรสแล้วนะเมื่อกี้เนาะ ใช่ไหม ใส่แล้วแหละ เอาช้อนไม่ได้ใช้ก็เก็บจ้ะ ช้อนไม่ได้ใช้ก็เก็บ บางท่านเนาะในไอ้ YouTube อะ ที่เห็นคลิปจอยกระต๊อบลงบ้านอะนะ เขาแนะนำให้จอยบอกว่าน่าจะหาเตียงมานอนข้างล่าง ที่นี่มันไม่เหมือนเมืองไทยเพื่อนๆ จะได้ขนเลยลงมานอนข้างล่างได้เนาะ บ้านที่นี่ แล้วสงสัยพี่เขาคงจะไม่ได้ติดตามจอยก็เลยไม่รู้ไง อย่างที่จอยบอกไว้ในคลิปอาจจะถ้าดูจบก็จะรู้ ว่าห้องน้ำบ้านจอยมันมีห้องน้ำเดียว แล้วมันอยู่ชั้นบนจ้ะนะ ห้องน้ำอ่ะ มันอยู่ชั้นบนนี่แหละ ทำไมถึงนอนข้างบนบ้าน เพราะว่าห้องน้ำจอยมันอยู่ชั้นบน ชั้นล่างห้องครัวจอยมันไม่มีห้องน้ำจ้ะนะคะ มันไม่มีห้องน้ำ มันก็ต้องขึ้นข้างบน นอนข้างบนจ้ะ น้ำเดือดก่อนแล้วค่อยใส่ปลา เอามา เลี้ยวรถคุณย่าโจร นี่ แมงวันนี่ก็เริ่มเข้ามา นี่เบื่อมากเลย ตอนทำกับข้าวจอยก็จะนั่ง นั่งมั่ง ยืนมั่งทุกคนนะ แต่ว่าถ้าไอ้นี่ ถ้าแบบว่าเดินอะ จอยก็ใช้ไม้เท้าทุกคนนะ ไม้เท้าที่หมอให้มา ใช้ไม้เท้าเดิน เพราะว่าจอยก็ใช้ไม้เท้าเดินได้อยู่จ้ะนะ ลองใช้แล้วก็เดินได้อยู่ ทำเสร็จก็ล้างไปเลยจ้ะ เกลือทะเล อ่ะ ใส่ไปตรงนั้น เดี๋ยวขอล้างก่อนนะคะ เขาไม่เคยเช็ดกันเลยเนี่ย เพื่อนๆ เอ้ย ลูกสาวจอยขนาดเป็นผู้หญิงนี่สอนทำงานบ้านนี่ก็ยังแบบไม่รู้จักเช็ดจักอะไรเลย รู้จักแต่ทำเนี่ย บ่นมันหน่อย มันเช็ด มันอาจจะเช็ดลวกๆ กับเพื่อนๆ มันไม่ได้เช็ดแบบอย่างที่เราต้องการอะ ไม่ทำเผ็ดนะคะ จอยไม่ทำเผ็ด ไม่ได้ทำเผ็ดอะไร อยู่เมืองนอกนี่แมงวันก็มีนะคะ ไม่ใช่มันไม่มี มีเหมือนกัน ยุงก็มี ปลากระพงขาวทะเลจ้ะ ใส่ไป ปล่อยไว้ ไม่ต้องคน เดี๋ยวมันจะคาว จอยเช็ดนี่สักหน่อยก่อน <coughs> ทำไมต้องต้มใส่กระทะ เพราะว่าถ้าเป็นหม้อมันสูงจ้ะ จอยมองไม่เห็นนะคะ เป็นคนที่ไม่ชอบอะไรเหม็นคาวในบ้าน ทำให้มันเสียงแมงวันมันจะได้ไม่มารบกวนทุกคน จอยทำไว้นี่ก็กินได้ประมาณ 2-3 วันนะทุกคน เนื้อก็มีแล้วเนี่ย เดี๋ยวจอยจะไปเอาแอร์ฟรายกลับมา มาตั้ง เมื่อกี้มันตั้งตรงนี้มันเกะกะ ตอนที่จอยถ่ายคลิป ทำไปงานบ้าน นี่ก็จอยล้าง แล้วลูกกลับมามันก็จะเอาเข้าในไอ้นี่ ใน เขาเรียกอะไรนะ ในชั้นให้จอยจ้ะ ต้มไป เช็ดหน่อย แอร์ฟรายมาก่อนเนี่ย ตั้งเทเลอร์อยู่นะ เหมือนบ้าหอบฟางมาก บ้าหอบฟางมากนะ เหมือนมากเลย เหมือนบ้าหอบฟาง หอบแอร์ฟงแอร์ฟรายไปทั่ว หอบเสร็จแล้วทีนี้ก็นั่ง เหนื่อยมาก็นั่ง รอให้แต่ปลามันสุก ต้มแบบสไตล์ง่ายๆ เพื่อนๆ มีผักอะไรก็ใส่ไป ขอให้มันมีเป็นรสชาติต้มอะ สามีไม่ได้เตรียมเอาไว้ให้จอยนะ จอยไปเอาเองในตู้เย็นน่ะ ตู้เย็นช่องแช่แข็งอะ กล่อง นี่ไงที่จอยย่างเอาไว้ เมื่อวานทำกินไปนิดนึง ย่างเสร็จก็ใส่ในนี้ไว้เลย นั่งตรงนี้ทีนี้ทุกคน ขาตั้งกล้องก็พิการ จะซื้อใหม่ก็แพงแพง นั่งตรงนี้ทีนี้ทุกคน ขาตั้งกล้องจอยก็พิการ สลัดเทป คลุมใหญ่เลย เอาฝากระทะก่อน อุ้ย ปิดหน่อย นี่ แล้วก็จะนั่งพักเท้าสักหน่อย เอาหมอนเอาไว้รองด้วย พักเท้า ร้อนเลยทีนี้เหงื่อแตก ขยับเขยื้อนร่างกาย นั่นเลยจ้ะเนาะ จอยก็มาบอก FC ท่านที่แนะนำจอยเนาะ ไม่ได้โกรธเขานะ ไม่ได้โกรธเขาหรอก เขาก็แนะนำในทางที่ดีแหละ เขาไม่ได้ดูเราทุกอย่างหรอกทุกคน เราก็มาแนะนำให้เขาเข้าใจนั่นแหละ ว่าบ้านจอยมีแค่หนึ่งห้องน้ำ คือห้องน้ำอ่ะ จะอยู่ชั้นบน ชั้นล่างไม่มีห้องน้ำค่ะ นั่นแหละทำไมจอยถึงนอนอยู่แต่ข้างบน แล้วการย้ายที่นงที่นอนมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆค่ะนะ ที่นี่ที่นอนน่ะมันไม่เหมือนบ้านเรา เราเอาความที่แบบว่าเรารู้ จอยอะรู้ตัวอยู่ว่าอันไหนมันสะดวกสบายสำหรับเราอะเพื่อนๆ ถึงเรามาอยู่ข้างล่าง จอยก็ไม่สามารถที่จะมาเดินเหินทำอาหารได้คล่องขนาดนั้น บางสิ่งบางอย่างก็ต้องให้สามีช่วย ที่อยู่ข้างบนมีห้องน้ำไง ห้องน้ำหนึ่งเราต้องอาบน้ำ เราต้องวิ่งขี้วิ่งเยี่ยวบ่อย เพราะเรากินยา นี่แหละ ถ้ามันมีห้องน้ำข้างล่างมันก็ดีจ้ะ มันไม่มีไง ที่อังกฤษส่วนใหญ่นะ จะมีห้องน้ำข้างบน ห้องน้ำชั้นล่างนี่ไม่ค่อยมีหรอก เนี่ย เดี๋ยวค่อยเสร็จแล้วค่อยใส่ไอ้นี่จ้ะ ใส่ต้นหอมกับผักชี ว่าจะใส่มะเขือเทศไม่มีมะเขือเทศเห็นมะเขือเทศลูกนึงใส่ของน้องแอนไม่ใช่ของแอนแอนไม่ใช่พี่แอนดี้ซื้อมาให้จอยสระผมเมื่อเช้าเนี่ยสระผมเป่าผมเอง มันบอกว่าอากาศจะร้อนร้อนร้อนเมื่อเช้าโอ้ยตื่นมาหนาวไงเพื่อนๆเมื่อวานก็ยังดีพี่ไซมากินข้าวด้วย วันนี้พี่ไซก็มีธุระนะเนาะทุกคนเนาะน่าจะใช้ชีวิตลำบากไหมก็ธรรมดาจ้ะนะคนขาเดี้ยง ก็ใช้ชีวิตลำบากจ้ะเหมือนเรามีแขนข้างเดียวเรามีแขนอีกข้างนึงอะนะยามใส่ทรงใส่ผ้ามันก็ลำบากนะเช็ดตุงเช็ดตูด ยามขับถ่ายมันก็ลำบากเอาพูดง่ายๆตรงๆภาษาชาวบ้านอะขาเรานี่ก็เป็นขานี่ก็คือยังกับหัวใจของเรานั่นแหละเพื่อนๆที่สามารถนำพาเราไปทางไหนก็ได้ ยามขาข้างหนึ่งเดินไม่ได้ขาข้างหนึ่งก็ทำงานหนักนะคะขาอีกข้างหนึ่งนี่ก็ต้องพยุงไอ้ขาที่ข้างหักเดิน มันก็ลำบากเป็นธรรมดาจ้ะของสิ่งเหล่านี้เนาะนั่นแหละเราจะวางทำไมให้ลืมก็นั่นแหละคอแห้งพูดมากเกินไปละปลานี่ไม่ต้องต้มนานนะคะเขาก็สุกปรุงรสแล้วก็ปรุงแบบนี้แหละน้ำปลาไม่ใส่ใส่แต่เกลือผงชูรสแล้วก็มันจะมีไอ้นี่ของเขาอยู่แล้วเครื่องต้มยำของเขาอยู่แล้วมันก็จะมีความเปรี้ยวอยู่ในตัวอยู่แล้วอาจารย์ทุกคนตอนนี้จอยออกมาก็เราออกกำลังกายเดินไปเดินมาจอยร้อนจอยร้อนพรุ่งนี้ทำเมนูอะไรจอยยังอาจจะทำเมนูหมูสามชั้นน้ำปลาจ้ะทุกคน แต่ไส้อั่วกับไส้กรอกที่ซื้อมาแล้วบอกอีกนะยังไม่กินนะคะ ทุกคนน้ำยาขนมจีนที่สั่งมาไม่ได้สั่งมาหรอกสั่งปลาดุกผัดมาให้กินหมดแล้วปลาดุกผัดพริกอะกินหมดแล้วเหลือแต่น้ำยาขนมจีนโคราช ที่ว่าแม่ค้าเขาใจดีเขาแถมให้จอยมานะเขาก็เห็นเราไม่สบายเขาก็รู้เลยแหละว่าเราทำอาหารไม่ได้เขาก็แถมมาให้จอย แต่จอยไม่กินหรอกจ้ะเพราะว่าขนมจีนมันก็แบบหมักนะนะโอ้ยนี่แล้วก็ใส่นี่ลงไป ผักชีมันก็หอม ทำแค่นี้แหละทุกคน ปิดเตา ปิดเตาละ ไม่เดือดละ เราจะปิดฝาไว้ น่ากินนะ ชิมก่อน ทีนี้ทำเสร็จนี่จอยก็ไปพักผ่อนนั่งเหยียดขาให้มันสูงขึ้น ห้อยขานานๆไม่ได้ เลือดมันลงไป ทีนี้มันทำให้หน่วง ไม่เปรี้ยวมาก ไม่เค็มมาก อันนี้ก็ทำเมื่อวาน นี่ เขากินข้าวเที่ยง ข้าวเห็นลูกเมียเที่ยงที่หุงข้าวไว้ให้ จะบอกว่าจะหุงเอง ไม่เป็นไร ไม่ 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 เธออย่าทำ สั่งจอยอยู่ เรื่อง คือถ้าเรื่องทอดนี่จอยไม่ทอดนะเพื่อนๆนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ช่วงจอยไม่สบายอย่างเงี้ย ถ้าน้ำมันมันกระเด็นอะ จอยจะหลบไม่ทันนะ ไอ้นี่เรายังคอนโทรลได้ไง มันไม่กระเด็นอะ เนี่ยจ้ะนะ เมนูต้มยำปลาจ้ะทุกคน ทำเองวันนี้เพื่อนๆเอ้ย อร่อยอยู่หรอก หน้าตาก็อย่างเงี้ยแหละทุกคน เสร็จละ เมนูวันนี้ ปิดแก๊ส ปิดไฟฟ้าไม่ใช่แก๊ส หม้อหุงข้าวเอามานี่ หลบไว้ที่เดิม เกะกะ กว่าจะทำคลิปได้แต่ละคลิป อย่างเงี้ยทุกคน กว่าจะทำได้แต่ละคลิป บอกไว้ให้ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ <laughs> ไม่ มัน บางคนก็จะไม่เข้าใจนะ จะทำทำไม ถ้ามาทำยากยุ่งยากเงี้ย เอ้า มันได้เงินไงถึงทำ มันก็เป็นงานของจอยนะคะ เห็นที่นั่งทำอยู่เนี่ย มันได้เงินไง ถ้ามันไม่ได้เงินก็ไม่ทำอะจ้ะ ได้เงิน ใช้เวลาให้มีประโยชน์ บางทีวันหนึ่งวันหนึ่งจอยทำได้สามคลิปหนึ่ง ไม่รู้ทำคลิปอะไร พูดไปทั่วอยู่ทุกคน เออ พูดของจอยไปทั่ว จอยยังได้สักวันละสองสามคลิปนะ จะบอกไว้ก่อน โอเคจ้ะ ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจจอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บาย